สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่หลังจากที่ มาร์คแบมมาแบบไม่ใช่ละหลังจากที่แบมจิบ BamHouse ได้มีการลงมาแล้วว่า special อี พี พิเศษ แขกรับเชิญที่ได้มานั้นก็คือ <laughs> มอตอมอตอ MarkTuan รายการแบมจิบ BamHouse นะคะ special เนี่ยสับลิ้นรัวไปหมดเลยตอนนี้คือแบบพันไปหมดเลย special อี พี พิเศษนะคะ จะมีการถ่ายทอดให้เราหรือว่าแบบลงนะคะ หรือว่าให้เราได้ดูรับชมรับดูรับชมรับฟังกันเนี่ย ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะจ๊ะทุกคนจ๋าซึ่ง ก่อนหน้านี้ดิฉันก็ได้มีการบนเอาไว้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือหลายคนอาจจะรู้แล้วว่า ดิฉันก็คือจะกินอาหารแมวเปียก ใส่ในไข่ไก่ แล้วก็คลุกๆคนเข้าด้วยกันแล้วก็เอาไปเจียวไปทำเป็นไข่เจียว อาหารแมวเปียก แต่เนื่องด้วยว่าตอนนี้ดิฉันยังอยู่หาดใหญ่ก็เลยไม่สามารถยังไม่แก้บนไม่ได้ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยนี้ ถ้ากลับไปถึงกระบี่เมื่อไหร่จะรีบดำเนินการ แก้บนให้เสร็จสิ้น เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเป็นห่วงดิฉันมาก รักกันแหละดูออก ทุกคนมีความตั้งใจดี ไม่อยากให้น้องนุ่งเพื่อนฝูง น้องหรือคนสนิทคนรู้จัก บนอะไรแล้วไม่ยอมแก้เดี๋ยวมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเหลยปากเหลยปากถ้าคนใต้เขาเรียกเป็นเลยปาก ไม่อยากเป็นเลยปากอยากแก้บน ไม่อยากให้แบบเออติดตัวเดี๋ยวมันจะมีชะฮักติดหลักกันไม่ใช่ละ ทุกคนก็เลยพร้อมใจกัน น้องใหม่บนอะไรไหมคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างคอมเมนต์นี้ รู้สึกว่า น่ารัก เออ น่ารัก น่ารักทุกคอมเมนต์แต่ว่าเออคอมเมนต์นี้รู้สึกว่า การกินไข่เจียวของเรามันได้อัปเกรดไปอีกระดับหนึ่ง ดินเนอร์มือพิเศษ เอ้ย ดินเนอร์มือพิเศษไลฟ์วันไหนคะรอดู พร้อมอีโมจิ ใช้คำว่าดินเนอร์ ใช้เขาเป็นคนเดียวที่ใช้คำว่าดินเนอร์มือพิเศษ ฉันก็เลยหยิบยกคอมเมนต์นี้มาเป็นตัวอย่างแล้วก็ตอบคำถามในคลิปนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ว่าเออ ตอนนี้อยู่หาดใหญ่เนาะแล้วเดี๋ยวอีกวันสองวันเดินทางถึงกระบี่เมื่อไหร่ ก็คือ จะไปแก้บนให้เสร็จโดยเร็วเพราะว่าขอบคุณหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ ภาคส่วนมากที่เป็นห่วงกันเนาะ เป็นห่วงกันเลยดูออกแต่ใด ๆ ก็คือ ซื้ออาหารแมวเปียกมาตั้งไว้แล้ว มารอไว้แล้ว อยู่หาดใหญ่ก็ซื้ออาหารแมวเปียกรอไว้แล้วจ้าเธอ เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดู เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดู อ่า เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดู ตอนนี้แฟนฉันเข้าห้องน้องน้ำอยู่เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดู อ่า ซื้อมาแล้ว ซื้อมาตั้งไว้เลยนี่ อันนี้คือรสอะไรเนี่ย ปลาแซลมอนจากธรรมชาติกับไก่และ โกจิเบอร์รี่ในเยลลี่ อ่า ยังไม่หมด ปลาทูน่าจากธรรมชาติและไก่ในคีนัวเกรวี่ เราจะมากินรสเดียวไม่ได้ แล้วก็ปลาทูน่าในธรรมชาติและไก่และเนื้อปลานิลในเยลลี่ มันยังไม่หมด ซื้อ ฉันกะว่าฉันจะซื้อแค่สองใช่ปะแต่เขาบอกว่าซื้อสามแถมหนึ่ง ก็เลยได้มาสี่ถุง อีกรสหนึ่งก็คือเป็นไก่กับคีนัวในเกรวี่อ่า นี่เลยจ้ะซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วอาหารแมวเปียก เหลือแค่กลับไปให้ถึงกระบี่แล้วทำไข่เจียวเพราะว่าอยู่หาดใหญ่เราไม่สามารถที่จะเจียวไข่ได้เนาะ แต่ก็ขอบคุณทุกความเป็นห่วงทุกภาคส่วนณที่นี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่สำคัญก็คือ คนแรกที่จะต้องขอบคุณก็คือพี่แอม ไม่คนแรกเลยแกบนอะไรไว้หรือเปล่า เป็นห่วง คนที่สองพี่บี เออไม่เห็นอะไรหรือยังเห็นอะไรหรือยัง อะไรวะแบบตอนนั้นอยู่ตอนนั้นอยู่ในวัดไงแล้วแบบวัดอยู่บนเขาไม่มีสัญญาณ ไวไฟ เปิดดูไม่ได้พี่บีโทรมาเลยจ้ะใหม่ แบมจิบแบมแบมจิบอะไรพี่มาร์คพี่มาร์คออกแบมจิบ ช็อกบอกพี่บีเดี๋ยวขอไปแบบขอไปปรับปรับสภาพจิตใจก่อนนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในโบสถ์กรีดก็กรีดไม่ได้อันกันกรีดสุดๆโอ้โหแต่นั่นแหละแกโดยรวมแล้วภาพที่ออกมาใน BamHouse แบมจิบที่ได้มีการแบบออกมาแล้วนั้นก็คือยังไง พี่มาก็คือน่าจะไปถ่ายก่อนหรือไปถ่ายหลัง กันแน่แต่ฉันคิดว่าพี่มาน่าจะต้องไปถ่ายก่อนนะแกแต่คือตอนที่เขาถามว่าแบมซิบแบมซิบแบบ แล้วก่อนหน้านั้นที่แบบเข้าเกาหลีก็คือร่าเริงแจ่มใสผิดปกติกระโดดเตะแตะนู่นต้นนี้ แรงเกินแต่แต่โดยรวมแล้วก็คือไม่คิดอะไรเพราะว่าที่บนไปก็คืออยากให้เขาอยู่ด้วยกัน ไม่ได้บนเพื่อคนอื่นบนเพื่อตัวฉันเองล้วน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 แล้วก็ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่บนไปด้วยเพราะรู้สึกว่าดีใจมากๆสำหรับการแก้บนนี้แต่ทุกคนรอก่อนเพราะว่าตอนนี้อยู่หาดใหญ่อีกวันสองวันถึงกระบี่แล้วจะรีบทำคลิปตั้งแต่ทอดขั้นตอนการตอกไข่ตีไข่ใส่อาหารคือจะทำให้ทุกขั้นตอนทุกคนได้ดูได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ โอเคนะคะ